วอนหนุ่มศรรามเข้าใจใหม่ กุ้งพลอย โชว์ผลตรวจยาเสพติด ลั่นเสียหาย โต้ไม่เคยยืมเงินใคร หลังจากกุ้งพลอยหรือติ๊กได้ออกมาไลฟ์ขณะที่อยู่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจเลือดและปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย เพื่อมายืนยันหลังมีชาวเน็ตคอมเมนต์พาดพิงในเรื่องนี้ ล่าสุดกุ้งพลอยโพสต์รูปภาพเอกสารโชว์ผลตรวจทางการแพทย์ย้ำชัดว่าไม่มีสารเสพติด พร้อมเผยความในใจว่า ผลตรวจยาเสพติดไม่มีสารเสพติดทุกชนิดในร่างกายนะคะ จากกรณีที่สื่อชื่อดังนำเสนอข่าวบทสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มศรรามว่า กุ้งพลอยได้พาน้องวีจิไปเซ็นทรัลและกุ้งพลอยได้โทรไปยืมสตางค์เพื่อน ขอชี้แจงว่าบทสัมภาษณ์ดังกล่าวคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงค่ะกุ้งพลอยไม่รู้ว่าพี่หนุ่มเอาข้อมูลมาจากไหน และเพื่อนที่โทรหาพี่หนุ่มคือใคร ชี้ให้ชัดจะได้ฟ้องถูกตัว อยากให้พูดชัดๆ จะได้ตรวจสอบให้ถูกต้อง คนมีวุฒิภาวะแล้วควรรับฟังข้อมูลให้ครบรอบด้านนะคะ วันนั้นกุ้งพลอยโทรหารุ่นพี่จริง และก็ไม่ได้ขอยืมเงินจากรุ่นพี่คนนั้น เขาให้เงินหลานไปซื้อขนมถ้าเป็นการยืมเงินกันจริง เขาก็น่าจะทวงที่กุ้งพลอยก่อน ทวงไม่ได้ค่อยไปทวงกับพี่หนุ่ม กุ้งพลอยโทรไปสอบถามแล้ว เขาบอกว่าไม่เคยโทรไปทวงพี่หนุ่มนะคะ ไม่แน่ใจคนเดียวกันไหม อยากให้พี่หนุ่มรับฟังข้อมูลทั้งสองด้าน นึกถึงความเป็นจริงก็จะดีค่ะ หากให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแบบนี้ กุ้งพลอยก็จะเสียหายคนในวงการบันเทิงที่เลิกรากับภรรยาหลายๆคู่ ไม่เคยมีใครออกมาโจมตีอดีตภรรยาของตัวเอง ไม่เคยเอามุมไม่ดีของอดีตภรรยาออกมาพูด เพื่อให้คนอื่นมารุมด่าแม่ของลูกแบบนี้ อยากให้นึกถึงลูก อนาคตลูกโตขึ้นมา เห็นข้อความแบบนี้จะรู้สึกอย่างไร คนเรามีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดี อยู่ที่ว่าจะพูดไหมแต่อย่าให้ต้องมาประจานกันเองเลย บางทีเรื่องไม่ดีของกันและกัน คนอื่นก็ไม่ควรรับรู้ ไม่อยากให้ใครมาด่าพ่อของลูกเหมือนกัน โฟกัสที่ลูกดีกว่าไหมคะพี่ เด็กพัฒนาการช้าหรือไม่ ไม่ต้องฟังกุ้งพลอย ไม่ต้องฟังคนอื่น ฟังคุณหมอ ทำตามที่คุณหมอแนะนำดีกว่าค่ะ เป็นกลางดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีเวลา ถ้าทำไม่ได้ก็ควรให้โอกาสแม่แท้ๆ ได้ช่วยดูแลจะดีกว่าไหม เพื่อลูก ที่ผ่านมากุ้งพลอยอาจจะหลงผิด ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น แต่วันนี้กล้าพูดได้เต็มปากว่ากลับตัวกลับใจแล้ว พร้อมที่จะเป็นแม่ที่ดีของลูกค่ะ พร้อมทุกด้าน อยากให้สังคมเข้าใจและช่วยแนะนำทางออกด้วย กุ้งพลอยหมดทางจริงๆ แค่อยากเจอลูก ทำไมยากเย็นจัง ขอความเห็นใจแม่ที่ไม่เคยได้นอนกอดลูกมานานกว่า สิบ เดือน กุ้งพลอยไม่ได้คิดมากเรื่องลูกที่มีพัฒนาการช้า แต่เป็นความเห็นของแพทย์ที่ได้ไปรับการรักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย